สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงหมอกเขา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หมอกเขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเรื่องอดีตรักคุณหมอมอปลาย ตอนที่สาม ตอนจบ น้องปุณอยากให้มันได้มีงานทำต่อไปไหมครับ ชายหนุ่มเอ่ยถาม คุณหมายความว่ายังไง ปุณลดาไม่ค่อยเข้าใจในคำถาม จนเมื่อเขาอธิบายต่อ ถ้าน้องปุณไม่ออกมาจากที่นั่นตอนนี้ พี่จะไล่มันออกเดี๋ยวนี้เลย สิ้นคำพูดเขาก็กดวางสายทันที ทำเอาปุณลดารีบผุดลุกขึ้น ปุณจะไปไหนครับ ศิวกรเอ่ยถาม แต่หญิงสาวไม่ตอบ รีบเดินออกไปจากโรงอาหารทันที เมื่อออกมาจากโรงอาหาร ปุณลดาก็รีบเดินมาที่รถ ก็พบว่ากสิดิษฐ์กำลังนั่งรอเธออยู่ หญิงสาวเปิดประตูเข้าไปนั่ง และชายหนุ่มก็ขับรถออกไปทันที ตลอดทางมีแต่ความเงียบ จนเขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า ทำไมน้องปุณถึงปั่นหัวพี่ได้ขนาดนี้ครับ คำพูดสั้นๆของกสิดิษฐ์ทำให้ปุณลดารู้สึกผิดเป็นอย่างมาก เธอยังคงนั่งก้มหน้านิ่งไม่พูดอะไร จนขับรถมาถึงบ้าน หญิงสาวก็รีบเปิดประตูก้าวลงจากรถวิ่งเข้าบ้านทันที ชายหนุ่มเดินตามเข้าไป ก็พบว่าผู้ใหญ่ทั้งสองกำลังยืนมองตามร่างของปุณลดาที่วิ่งขึ้นบันไดไป มีอะไรกันหรือลูก ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลย ทำไมกลับมาบ้านเร็วจัง คุณเขมจิราเอ่ยถามลูกชาย กสิดิษฐ์ถอนหายใจออกมา ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฟัง ก่อนที่จะเดินคอตกขึ้นข้างบนไป คนทั้งสองหันมามองหน้ากัน และเริ่มคิดแผนการให้ลูกๆทั้งสองของตนเองได้กลับมารักและเข้าใจกันอีกครั้ง ในตอนเย็น เดี๋ยววันเสาร์นี้เราไปเที่ยวหัวหินนะ แม่เห็นว่าหยุดยาวพอดี คุณเขมจิราพูดขึ้นที่โต๊ะอาหาร น้องวินจะได้ไปเล่นทะเลด้วยนะ ดีใจไหมลูก นางสิริพรเอ่ยถามหลานชาย จริงเหรอครับ เย่ น้องวินจะได้ไปเที่ยวทะเลแล้ว เด็กชายร้องออกมาอย่างดีใจ ตาสิ เดี๋ยวจัดการให้แม่ด้วยนะลูก ครับแม่ ชายหนุ่มรับคำ ก่อนจะเอื้อมมือไปตักอาหารใส่จานให้ปุณลดา เขายังคงดูแลและปรนนิบัติเธอทุกอย่างเหมือนอย่างเช่นเคย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเขาพูดน้อยลง และวันที่ไปหัวหินก็มาถึง เด็กชายกวินตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก รีบวิ่งลงน้ำทะเลไปทันที โดยมีคุณย่า คุณยาย และปุณลดาคอยดูแลอยู่ห่างๆ ส่วนกษิดิศก็ไปเล่นน้ำกับลูกชายจนถึงตอนบ่าย ดูเหมือนว่ากวินจะง่วงนอน เขาเลยพาขึ้นฝั่งมาส่งให้ผู้เป็นย่า ผู้สูงวัยทั้งสองก็พาหลานชายไปอาบน้ำนอนพักในบ้าน กษิดิศเดินเข้ามาในห้องพัก ก็พบว่าปุณลดากำลังนอนหลับอยู่ ชายหนุ่มจึงเดินเข้ามานั่งข้างเตียง ก่อนจะล้มตัวลงนอนข้างๆ และสวมกอดเธอไว้ ปุณลดาลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเย็น แล้วก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าตัวเองนอนอยู่ในอ้อมกอดของกษิดิศ เธอรีบลุกขึ้นผลักเขาออกทันที อะไรครับน้องปุณ ชายหนุ่มเอ่ยถามอย่างงุนงง เมื่ออยู่ดีๆก็ถูกผลักออกโดยคนในอ้อมแขน คนฉวยโอกาส ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่ง ปุณลดาตวาดลั่น กษิดิศลุกขึ้นเสยผม ดวงตาของเขาแดงก่ำ สรุปแล้วน้องปุณจะไม่ให้โอกาสพี่เลยใช่ไหมครับ ชายหนุ่มเอ่ยถามเสียงสั่นเครือ หญิงสาวนิ่งพูดไม่ออก เธอเบือนหน้าหนีไปทางอื่น กษิดิศจึงลุกขึ้น เขาไม่พูดอะไรต่อ เดินออกจากห้องไป ปล่อยให้เธอนั่งอยู่บนเตียงตามลำพัง ผ่านไปสักพัก นางสิริพรก็เดินเข้ามาหาบุตรสาว เธอทรุดตัวลงนั่งข้างๆ เอ่ยเสียงราบเรียบ หนูปุณจะไม่ยกโทษให้คุณสิใช่ไหมลูก แม่ไม่รบเร้าหรือตัดสินใจให้ลูกหรอกนะ แม่ตามใจหนู อะไรที่หนูเลือกแล้วมีความสุข แม่ก็มีความสุขด้วย ถ้าหนูอยากไปจากเขา แม่ก็จะไปกับลูก เอาล่ะ กลับไป แม่จะไปบอกคุณเขมเอง เราจะแยกไปอยู่แต่เราสามคนเหมือนเดิม แม่อยากให้หนูมีความสุขนะลูก ปุณลดานั่งเงียบ เธอไม่พูดอะไร นางจึงยกมือลูบผมบุตรสาว ก่อนที่จะเดินออกไป ปุณลดานั่งคิดถึงสิ่งที่มารดาพูด เธอคิดอะไรไปเรื่อยๆ จนได้ยินเสียงคนเดินเข้ามา จึงหันไปมองก็พบว่าเป็นคุณเขมจิรา หนูปุณ แม่ขอโทษนะ ที่ทำให้หนูไม่มีความสุข มันเป็นเวรกรรมของตาสีเอง คงหมดวาสนากันแล้ว แม่ยอมแพ้ แม่ขอแค่ได้ไปหาหลานบ้างนะ ขอให้หนูมีความสุขนะลูก คุณเขมจิราเอ่ยเสียงสั่นเครือ เธอยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป ปุณลดาลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัว เธอเดินออกมาจากห้องพักก็ไม่พบใคร จึงโทรถามมารดา ก็พบว่าพาน้องวินไปเดินเล่นที่ชายหาดกับคุณเขม เธอจึงเดินออกมาที่ระเบียงหน้าบ้านพัก ก็พบกษิดิศที่กำลังนั่งดื่มเบียร์อยู่ตามลำพัง หญิงสาวเดินเข้าไปทรุดตัวนั่งลงข้างๆ แต่ชายหนุ่มไม่หันมามองเธอ เขายกแก้วเบียร์ขึ้นดื่ม น้องปุณหิวข้าว เธอเอ่ยขึ้นลอยๆ ทำเอากษิดิศหันมามองอย่างรวดเร็ว เขาวางแก้วเบียร์ลงทันที น้องปุณ เขาครางอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง เร็วสิพี่สิ น้องปุณหิวข้าว เธอพูดเสียงห้วน ใบหน้าแดงจัดด้วยความเขินอาย น้องปุณอยากกินอะไรล่ะครับ ชายหนุ่มเอ่ยถามน้ำเสียงร้อนรน อะไรก็ได้ พี่สิก็ต้องรู้ใจน้องสิ ได้ครับ เดี๋ยวพี่จะไปทำให้เดี๋ยวนี้ กษิดิศหมดท่าทันที เขารีบลุกขึ้น แล้ววิ่งเข้าไปในครัว ปุณลดามองตามหลังชายหนุ่ม แล้วก็อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ ผ่านไปไม่นาน เขาก็ยกข้าวผัดกุ้งร้อนๆ ที่ส่งกลิ่นหอมมาเสิร์ฟให้เธอ มาแล้วครับน้องปุณ พี่สิทำข้าวผัดกุ้งที่น้องปุณชอบมาให้ กษิดิศดูร้อนรนเป็นอย่างมาก เขาหยิบแก้วน้ำ เทน้ำเปล่า น้ำส้ม และน้ำแดง ยกมาให้เธอ แล้วนั่งมองเธอกินด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ปุณลดาตักข้าวผัดกุ้งเข้าปากคำแรก ก็ต้องร้องออกมา โอ๊ยร้อน พี่สิจะให้ลวกปากน้องปุณหรือ เธอแกล้งทำเสียงดุใส่ เขาจึงรีบยกจานมาตักข้าวใส่ช้อนแล้วเป่าให้เธอทันที ขอโทษครับน้องปุณ เดี๋ยวพี่เป่าให้ ชายหนุ่มเป่าข้าวพออุ่น ก่อนที่จะป้อนข้าวเธอ ปุณลดานั่งให้เขาป้อนข้าวไป แล้วก็เอ่ยขึ้น พี่สิก็กินด้วยกันสิ น้องปุณกินไม่หมดหรอกนะ เยอะขนาดนี้ ได้เลยครับ กษิดิศรับคำและทำตามอย่างว่าง่าย เขามองหน้าเธอด้วยความรักตลอดเวลา อิ่มแล้วค่ะ ปุณลดาเอ่ยบอก แล้วยกแก้วน้ำขึ้นดื่มทุกแก้ว ทำเอาชายหนุ่มมองด้วยความปลาบปลื้มใจ กษิดิศยกจานไปเก็บ แล้วก็มานั่งคุกเข่าต่อหน้าปุณลดา ชายหนุ่มกอดเอวเธอแน่น ใบหน้าซบลงบนตักของเธอ พี่สิขอบคุณน้องปุณมากที่ยกโทษให้พี่ แต่ว่าน้องปุณต้องลงโทษพี่สิก่อนนะ ปุณลดาเอ่ยบอก นึกอยากแกล้งเขาขึ้นมา จะลงโทษอะไรพี่ก็ยอม ขอแค่น้องปุณยกโทษให้พี่ เขาออดอ้อนแล้วกอดเธอแน่นขึ้น ข้อหนึ่ง พี่สิต้องทำกับข้าวให้น้องปุณกินทุกวัน ข้อสอง ห้ามบังคับน้องปุณในทุกเรื่อง ข้อสาม ต้องตรอมใจน้องปุณทุกอย่าง โถน้องปุณจะทรมานพี่ไปถึงไหน ชายหนุ่มโอดครวญ ทำเอาปุณลดาลอบยิ้ม ทำได้ไหมคะ ได้ครับ แต่พี่ขอข้อเดียวได้ไหม อะไรเหรอคะ พี่ขอนอนกอดน้องปุณทุกวันนะครับ ได้ แต่ห้ามบังคับข่มเหงน้องปุณนะ ครับ ดีใจจัง ขอจูบนิดเดียวนะ อ๊ะ ไหนบอกข้อเดียวไง นะ น้องปุณนะ ไม่เอา นะครับ เขาออดอ้อน แต่ก่อนที่ปุณลดาจะพูดอะไร เสียงของลูกชายก็ดังมาตั้งแต่หน้าบ้าน แม่ปุณพ่อสิครับ น้องวินมาแล้ว กวินรีบวิ่งเข้ามาหาบิดามารดา ตามด้วยผู้สูงวัยทั้งสอง เมื่อคุณเขมจิราเห็นกษิดิศนั่งหน้าบาน ก็รู้ได้ทันทีเลยว่าทั้งคู่เข้าใจกันแล้ว เย็นนี้เราไปดินเนอร์กันนะลูก เดี๋ยวแม่จัดการเอง คุณเขมจิราเอ่ยอย่างยินดี บรรยากาศดินเนอร์มีแต่เสียงหัวเราะอย่างมีความสุข น้องวินรักพ่อสิกับแม่ปุณนะครับ เด็กชายเอ่ยบอก ก่อนที่ทั้งสองจะสวมกอดลูกชายไว้ แล้วก้มลงหอมแก้มทั้งสองข้างอย่างรักใคร่ พ่อสิก็รักน้องวินครับ แม่ปุณก็รักน้องวินค่ะ ผมอยากได้น้องสามคนครับ กวินพูดอย่างตื่นเต้น ถ้าอยากได้น้อง น้องวินก็ห้ามกวนพ่อสินะครับ กษิดิศพูด ก่อนจะหันไปมองปุณลดา เธอหยิกเข้าที่แขนของเขาอย่างแรง ครับครับ เด็กชายรับคำ แล้วทุกคนก็หัวเราะออกมาอย่างสนุกสนาน ภายในห้องนอน น้องปุณครับ พี่สินอนไม่หลับเลย กษิดิศส่งเสียงออดอ้อน ดื่มอะไรร้อนๆไหมคะ ไม่เอาครับ เสียงเขากระเซ้า หญิงสาวหันหน้ามาบีบจมูกเขาเบาๆ ชายหนุ่มรวบร่างของเธอเข้ามากอด ปุณลดาจึงอ่อนใจ กษิดิศได้ที เขายกตัวขึ้นทาบทับกายสาว ก่อนที่จะก้มลงประทับจูบที่ริมฝีปากบางของเธออย่างนุ่มนวล ปุณลดาตอบรับความรักและคิดถึง ทั้งคู่โหยหากันและกัน ร่างกายของคนทั้งคู่ร้อนผ่าว ชายหนุ่มค่อยๆปลดเปลื้องเสื้อผ้าของหญิงสาวและตัวเขาออก จนทั้งคู่เหลือแต่กายเปลือยเปล่า ก่อนที่ชายหนุ่มจะพาเธอบรรเลงเพลงรักไปจนถึงฝั่งฝันได้สำเร็จ แล้วทั้งคู่ก็หลับใหลไปในอ้อมกอดของกันและกัน พวกเขาอยู่เที่ยวหัวหินกันต่ออีกสองวัน โดยคุณเขมจิราได้สั่งงานกับเลขาที่อยู่ทางโรงพยาบาลว่าให้เตรียมจัดงานแต่งงานเอาไว้ เพื่อที่ว่าทั้งสองคนกลับไปแล้วก็จะได้แต่งงานกันทันที ตั้งใจทำงานนะครับน้องปุณ กษิดิศเอ่ยบอกเมื่อรถขับมาจอดที่หน้าโรงพยาบาล ค่ะ พี่สิก็ตั้งใจทำงานด้วยนะคะ ปุณลดาบอกก่อนจะยื่นหน้าไปหอมแก้มชายหนุ่ม ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ เขามองตามร่างบางของเธอที่เดินเข้าไปในโรงพยาบาล แล้วก็ยิ้มออกมาอย่างสุขใจ ปุณลดาเดินเข้ามาในห้องพัก ก็ไม่พบใครเลย สงสัยนิชาเพื่อนของเธอจะยังไม่มา น้องปุณมาแล้วเหรอ วันนี้มีประชุมนะ เตรียมตัวด้วยล่ะ เสียงของวิไลหัวหน้างานเดินมาบอก ค่ะพี่วิ เริ่มประชุมตอนไหนคะ ใกล้แล้วล่ะ เราไปกันเลยไหม ไปเลยก็ได้ค่ะ พูดจบวิไลก็เดินนำหน้าหญิงสาวมาที่ห้องประชุม เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน น้องปุณเข้าไปก่อนเลยนะ วิไลเอ่ยบอกก่อนที่จะเดินไปอีกทาง ปุณลดาเปิดประตูเข้ามาในห้องประชุมก็พบกับความมืด เธอจึงเดินออกไปรอข้างนอก แต่แล้วจู่ๆไฟก็ถูกเปิดขึ้น เผยให้เห็นบรรยากาศรอบๆ ผู้คนอยู่เต็มไปหมด ภายในห้องถูกตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงามมากมาย ตรงกลางมีป้ายเขียนว่า ปุณลดาและกษิดิศขอแสดงความยินดี มีรูปหัวใจอยู่ตรงกลางระหว่างชื่อคนทั้งสอง แม่ปุณครับ เสียงของเด็กชายกวินเอ่ยเรียกมารดา พร้อมกับถือช่อดอกกุหลาบสีขาวมาให้เธอ หญิงสาวรับมาถือแล้วยิ้มให้ ก่อนที่เด็กชายจะเดินจูงมือมารดามาหาผู้เป็นบิดาที่ยืนรออยู่ น้องปุณเป็นผู้หญิงคนแรก และคนเดียวที่พี่สิรัก พี่ขอสัญญาว่าจะรักและดูแลน้องปุณตลอดไป แต่งงานกับพี่นะครับ กษิดิศพูดพร้อมกับคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ แล้วหยิบแหวนที่กวินส่งให้สวมลงบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอ ปุณลดาน้ำตาไหลออกมาอย่างตื้นตันใจ แต่งเลย แต่งเลย เสียงคนรอบข้างตะโกนบอก แต่งเลยครับแม่ปุณ ค่ะพี่สิ สิ้นคำพูดของเธอ หญิงสาวก็ทรุดตัวลงนั่ง กอดชายหนุ่มไว้แนบแน่น ทุกคนส่งเสียงร้องออกมาอย่างดีใจ และแสดงความยินดีกันถ้วนหน้า เอาละทุกคน เดี๋ยววันนี้ตอนเย็น เราจะมีงานเลี้ยงนะ อย่าลืมมาฉลองกันด้วยล่ะ เสียงคุณเขมจิราประกาศบอกกับทุกคน เราไปเตรียมตัวกันดีกว่าครับน้องปุณ พูดจบ กษิดิศก็จูงมือเธอเดินออกไปข้างนอก ชายหนุ่มขับรถพาเธอมาที่โรงเรียนมัธยม สถานที่แห่งนี้เป็นที่แรกที่เขาและเธอได้พบเจอกัน ชายหนุ่มพาหญิงสาวมานั่งที่ม้าหิน ซึ่งเป็นที่ประจำที่เขากับเธอชอบมานั่งอยู่ด้วยกัน น้องปุณรู้ไหมครับ ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่คิดถึงน้องปุณมากแค่ไหน พี่ไปอยู่ต่างประเทศ ไม่เคยคบกับใคร ไม่เคยนอนกับใครเลยด้วย พี่เอาแต่เรียนอย่างเดียว ไม่เคยสนใจใคร เพราะพี่รู้สึกผิดกับน้องปุณมาก กษิดิศเอ่ยบอกก่อนจะซบหน้าลงบนไหล่ของเธออย่างออดอ้อน จริงเหรอคะ เชื่อได้หรือเปล่า ปุณลดาแกล้งทำเสียงไม่เชื่อ จริงสิครับ น้องปุณไม่เชื่อพี่เหรอ พี่น้อยใจแล้ว เขาถามก่อนจะทำหน้าบึ้งอย่างงุนงอน โอ๋ ไม่น้อยใจนะคะ ทำไมน้องปุณจะไม่เชื่อพี่สิล่ะ น้องปุณก็ต้องขอโทษพี่สิด้วยนะคะ ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา น้องปุณทำตัวไม่น่ารัก ดื้อกับพี่สิ หญิงสาวเอ่ยบอกเสียงเศร้า ไม่เป็นไรครับน้องปุณ พี่เข้าใจ กษิดิศเอ่ยบอก ก่อนที่จะรวบร่างบางของเธอเข้ามาอ้อมกอด แล้วกระซิบที่ข้างหู พี่สิรักน้องปุณนะครับ น้องปุณก็รักพี่สิค่ะ สามปีผ่านไป ปุณลดากำลังนั่งมองดูเด็กๆทั้งสองที่กำลังวิ่งเล่นกับผู้เป็นบิดา หญิงสาวมีลูกสาวเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ชื่อว่าลินลดา หรือน้องลิน เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตจะต้องมาพบเจอกับความสุขแบบนี้ ชีวิตที่เคยผิดพลาดมาในวัยเรียน สอนให้รู้ว่าต้องเข้มแข็งและผ่านมันไปให้ได้ ด้วยความรักและความเข้าใจของคนในครอบครัว จบบริบูรณ์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิยายเสียงหมอกเขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ